สวัสดีค่ะ เจ เอส พี Land ค่ะ อี พี นี้เราพาทุกท่านมาชมที่ดินปทุมธานีกันบ้างนะคะ ที่ดิน สามร้อย ตารางวา อยู่ที่ถนนลำลูกกาคลองสี่ค่ะ ที่ตั้งนะคะอยู่ที่ถนนเลียบคลองสี่ห้า ซอยเบญจยานี หลังตลาด เอ ซี ค่ะ ตำบลบึงลาดสวาย อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ที่ดินถมแล้ว เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนด หน้าที่ดินเป็นคอนกรีตสองเลน ที่ดินหันหน้าทิศเหนือ ฝั่งขวาเป็นบ้าน ฝั่งซ้ายและด้านหลังเป็นที่ดินเปล่าค่ะ ที่ดินรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ลึก ยี่สิบห้า เมตร กว้าง สี่สิบเจ็ด เมตร ตำแหน่งที่ดินนะคะ อยู่ในเขตพื้นที่สีม่วงค่ะ สร้างโกดังสินค้าหรือโรงงานได้ หรือว่าจะสร้างโฮมออฟฟิศ ปลูกบ้าน หรือลงทุนสร้างโกดังให้เช่าก็ได้ค่ะ สามารถเดินทางเข้าออกได้หลายทาง จะเข้ามาทางฝั่งถนนลำลูกกา หรือเข้าซอยข้างตลาด เอ ซี ข้ามสะพานแล้วเลี้ยวขวาก็ได้ค่ะ ตำแหน่งที่ดินนะคะ ห่างจากถนนลำลูกกา สองจุดห้า กิโลเมตร ห่างจากถนนมอเตอร์เวย์สาย เก้า เพียง สี่จุดเจ็ด กิโลเมตรค่ะ ระยะทางไปตลาด เอ ซี แปดร้อย เมตร และหากจะเดินทางไปถนนรังสิตนครนายก ระยะทางประมาณ สิบเอ็ดจุดแปด กิโลเมตร เดินทางไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิตระยะทางประมาณ สิบห้า กิโลเมตร หรือหากจะเดินทางไปถนนพหลโยธิน ระยะทางประมาณ สิบสาม กิโลเมตรค่ะ ที่ดินแปลงนี้ตั้งขายราคา สองหมื่นแปดพัน บาทต่อตารางวาค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือต่อรองราคาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง แปด เก้า สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หรือ ศูนย์ หก สอง สี่ หก สี่ หนึ่ง ห้า สี่ สอง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ